ครับผมสวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Wpd ศูนย์ หนึ่ง นะฮะคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้มาเล่นเกม Star Wars นะฮะ Battlefront กันอีกสักรอบหนึ่ง
Okay.
คราวก่อนนี่มาถึงก็ยิงแหลก <laughs> ก็ว่าทำไมมันฆ่าง่ายๆนะฮะคราวก่อนผู้เล่นมีไม่ถึงสิบคน <laughs> นอกนั้น เอ ไอ หมด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> เอาแบบไหนดีเอาแบบไหนดี อืม ผมว่าสุ่มไปเลยดีกว่าครับ <laughs> สุ่มไปเลยดีกว่า ไปวัดดวงว่าจะได้อะไร ไม่ต้องมานั่งเลือกให้เสียเวลา โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนเริ่มเกมเลยแล้วกันนะฮะ ดูจากการสุ่มแล้วน่าจะนาน โหมาแล้วครับ ผมผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลย <laughs> ไม่รู้จะไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ยเออยังไม่เคยเล่นด่านนี้ พี่เคยเล่นปะไอ้ด่านที่ดาวสีแดงๆเอานิ่งเลยนิ่ง
ไม่เคย
ถึงก็เริ่มเริ่มเกมเลยเหรอ
Stormtroopers are coming.
<laughs> มาถึงก็เริ่มเกมเลยเหรอเอ้ยไม่ให้กูเลือกตัวละครเลยโอ้โหมันจะโหดไปละ
All we need to do is buy time to wipe the base's database.
มันจะไหวไหมเนี่ย
Enemy will strip away our defenses
อ้าว อ้าวทำไมอยู่เลื่อนรถอะทุกคน
at the turbo lasers. Stand
ผมโดนยิงเหรอ
and hold as long as you can.
ผมยังไม่เคยเล่นเลยฮะด่านนี้ มันต้องไปป้องกันใช่ไหมต้องไปป้องกันจุดปะแถวนี้มันโบราณสถานชัดๆเลยทุกคนโอ้ภาพสวยมาก กลัวมันแหลกมากเลยอะทุกคนการ์ดจอผมไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะทำอะไรได้วะทำอะไรไม่ได้เลย
ใจ
แค่ป้องกันเฉยๆ
ทำใจ
โอ้พุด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 โดดลงไปอีกครั้งอย่างนี้เลยดิเฮ้ยยิงยานเลยเพื่อนยิงเข้าไปยิงโอ้มีมีกระตุกนิดหน่อยนะฮะผมต้องไปที่ไหนอ่ะเอ้ย
Surprise, motherfucker.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห <laughs> โดนทีเดียวแตกเลยบายดาชิไอ้พวกนี้มันนี่ไงเขาบูกันอยู่เนี่ย
อือหือโต๊ะกูใหญ่เกิน ชิบหายละ
ยิงมันไปไหนกันหมดเนี่ย <laughs> เล่นไม่เป็น Stormtrooper ยิงมัน โอ้ยเฮียเพื่อนตายต่อหน้าต่อตากูเลยอุ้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 ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้
ชิบหาย
อะไรวะมันวิ่งวอกได้เหรอทุกคน ทำไมเรามองมันไม่เห็นนะ ผมมองมันไม่เห็นนะ
หายละ ชิบหายแล้วพี่ต้น
ไหนแตกไปซะ
โต๊ะกูมัน โต๊ะกูมันขอบใหญ่เกินเลยชิบหายละ
เอาใช่ไหมเพื่อนเอาใช่ไหมเพื่อนแตกไปซะเอาใช่ไหมเพื่อนเอาใช่ไหมเพื่อนมาสิมาสิ
จริงไหมเนี่ย ต้น
จะจะฆ่านายมึงอย่าอะไร ยิงยิง โต๊ะใหญ่แล้วมันเกี่ยวอะไรอะ
โต๊ะกูมันใหญ่ กูบีบไม่ได้อะ
กระจอกไงโต๊ะใหญ่ไปอะ ต้องทำใจได้อย่างนั้นอะ
จะทำไว้ กู
มาดิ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 คิวเอาคิวเอาอะตอนนี้ตั้งลำได้แล้วนะตั้งลำได้แล้วนะ
ต้องหลับได้แล้วนะ
เออตั้งลำตั้งลำตั้งตั้งลำได้โอ้กูยิงยังไงไม่ให้โดนวะเนี่ย ไอ้ไงนี่ไงยิงยังไงไม่ให้โดนยิงยังไง เออเออ ยิงยังไงไม่ให้โดนล่ะเพื่อนเพื่อนอย่ามาขวางอย่างนี้สิเพื่อน มาดิมาดิไม่มาวะ เฮ้ย เฮ้ย
ใหญ่มากเลย
สุดยอดไปเลยทุกคน เราต้องคุ้มกันปืน ปืนผมจะหมดแล้ว ผมได้ยินเสียง beam saber ไหมนะ ผมได้ยินเสียง lightsaber เฮ้ยอ้า เชี่ยลูกซองวิ่งมาประชิดเลย ไอ้พวก เกิดสิเพื่อนโอ้โห
นี่คือ
เฮ้ยเพื่อนให้กูโดดลงไปหน่อยเออ เชี่ยมันยิงกันสุดยอดไปเลยทุกคน ผมก็อยากจะบูอ้าวเฮ้ยระเบิดใส่ตัวเองทำเพื่อ เกาะกูอุดเว้ยเกาะกูอุดเว้ยเกาะกูอุดเว้ยเกาะกู
Courtyard detonation imminent.
โอ้ยโอ้โหโดนช็อต โอ้ ฝั่งนู้นมันแข็งแกร่งเกินไปอะทุกคน เราอาจจะพ่ายแพ้
All turbolasers destroyed. The enemy's clear to land more troops, but we made them pay for it. And our
ว้าแพ้
Fall back and regroup. Rally at the camp and a turbolaser control.
เพื่อนอยู่ไหนหมดเนี่ย
Those positions as long as you can.
เราจะแพ้แน่ๆเลย
We'll be forced to fight for the base itself. Stand ready.
อะไรวะเนี่ย
เออเอาไปดิเอาไปกินดิ
Recording? Are you recording, Crickshaw?
They came too fast! Camp is compromised!
<laughs> เกือบตาย <laughs> รอ อาร์ พี จี รอ อาร์ พี จี รอ อาร์ พี จี
We held out against the Death Star. We can hold our camp a little longer.
เฮ้ยยิงทะลุได้ไงวะ โอ้เซ็งเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ เกิดด้วยเพื่อนเกิดด้วยเพื่อน สู้มัน
Laser control guys are outnumbered. Get over there and get them out.
ไปไหนต่อดิ นำหน่อยเพื่อน
We can't hold laser control like this. We need more troops. Fall back. The sector's lost and our people are still sanitizing the base. We'll need to hold the entrance.
อะไรเนี่ย
A fleet overhead.
จำนวนเพิ่มเหรอ
More enemies every minute.
เข้าไป
Today we do right by the rebellion. We need to protect the gate control stations. After that, there's only the base itself to lose.
ฮัลโหลพี่ต้น
ว่าว่าว่า
เสียงดีขึ้นปะ
เออก็ดีแหละ ก็ดีก็ดี
ดีป้ามึงอะฮัลโหล
ก็ดีโอ้ยอะไรเนี่ยอ้าจะตายจะตายเออ
เหี้ยชอบเลยสัส
เรากำลังจะแพ้รู้ตัวบ้างไหม
นะ อยากจะบอกว่ารัก
โอ้ย ฝั่งนู้นมันแกร่งไป
ฉัน เธอ
ฝั่งนู้นมันแข็งแกร่งไป
อยากจะบอกว่ารัก
ว้า เฮีย ทีเดียวดับเลยกู
ทีเดียวก็ได้ หลายๆที่ก็โดน
ทีเดียวดับเลย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเพื่อนเอาหน่อยเว้ย
เอายังไงอีกอะ
เอาหน่อยเอาตรงนี้ยังไม่เปิดนี่หว่า
They control the east station now. If we lose the west side, they will enter the base.
ไม่นะผมต้องไปเหล่าไม้มาอีกละ
เชี่ยระเบิด โอ้โห
ไม่ชิบหายแล้วกู
Suppressive fire ready.
Enemy elite on site! Watch out!
เปิดดิเพื่อน เปิดดิ ระเบิดไป
เดี๋ยวมานะ
เออฮะ
Imps overriding the West Station!
อุ้ย เฮ้ย โดนยิง โอ้โห อยู่ใกล้ๆเลย บักนี่ หน่อยแน่
We've lost the gate controls. Now the Imperials will advance inside the base. Fall back and regroup to our final defense. Our data purge is almost complete, but there's enough compromised info left to set back the rebellion.
ว้า กระเด็นว้าบึ้ส
We need more time before we evacuate.
กระเด็น กระดอน
Protect the data banks in the briefing room and the command center. If we fail, we die in the line of duty.
โอเคเพื่อน เออ สบายดีไปดิ เออ เอาดิ ก็ได้อยู่ มุมนี้กำลังดีเลย
Look at that! Unidentified ally on site!
เสียงอะไรวะ อุ๊ย โอ้โห สไน รู้เรื่องเลย นัดเดียวรู้เรื่องเลย แล้วมาเกิดไหนนี่เกิดไกลนะ ยังมาเกิดไกลแท้ ไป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  go go
Rapid fire, ready to go. Ally landing! Looks like we got a friend!
อุ๊ย
Got one in the briefing room!
นี่ไงนี่
They're stealing everything from the briefing room.
We're getting help from that smuggler, Solo.
โอ้เจไดไอ้เชี่ย <laughs> โอ้โคตรเอาเรื่องเลยทุกคน
Command center databank compromised!
โอ้
Slow and steady.
ว้าเออตอนนี้ เรา
They're almost done with the command center.
เราอาจจะพ่ายแพ้
Who is that? Imperial elite on the ground! Vader has joined the Imperials. Be cautious.
ไม่ นะแพ้
They've finished their downloads and they have our secrets. Move to evacuate. We've got to warn the fleet.
พวกเราพ่ายแพ้ ฉันทำสุดความสามารถแล้วเพื่อน <laughs> ไม่นะ ถึงจะแพ้แต่ก็มันนะผมบอกเลย ถึงจะแพ้แต่ก็มัน